อยากเจอคนที่ใช่ คนที่คู่ควรต้องทำยังไงดี มีหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาถามคุณนุชว่าคุณนุชครับ คุณนุชคะ อยากออกจากความรักที่ไม่ใช่เนี่ยต้องทำอย่างไรดี สิ่งเล็กๆง่ายๆเลยนะคะ ถ้าคุณเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยน ถ้าคุณต้องการที่จะทำมันนะคะ 3 วิธีง่ายๆก็คือ ข้อ 1 คุณต้องนับถือตัวเองให้ได้ก่อน การที่เรานับถือตัวเองให้ได้ หรือที่เราเรียกว่า self esteem นะคะ หมายความว่าเรานับถือในตัวตนที่แท้จริงของเรา เรานับถือในสิ่งที่เราต้องการ เรานับถือในตัวของเราเอง เราเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราก็นับถือแบบนั้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมี self esteem ต่ำ ซึ่งคนที่มี self esteem ต่ำนะคะ ก็จะดึงดูดคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่คู่ควรเข้ามา และไม่สามารถตัดสินใจที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ได้ แต่ถ้าใครนะคะที่มี self esteem สูงเนี่ยจะมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งมากๆ จะสามารถที่สแกนได้เลยว่า คนที่เข้ามาเนี่ยคือคนที่ใช่หรือคนที่ไม่ใช่ และจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยสามารถมั่นใจได้ว่าจะมีคนที่ใช่รออยู่ข้างหน้า และคนคนนั้นเนี่ยก็ต้องโชคดีแน่นอนที่มีคุณเป็นคู่ มีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ ดังนั้นคุณต้องฝึกฝนการที่คุณเนี่ยมี self esteem นับถือตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ และคุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่คู่ควรข้อ 2 นะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง การที่เราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเอง หมายความว่าเราเนี่ยคิดว่าเราดีพอแล้ว เรายอดเยี่ยมแล้ว เราเก่งแล้วนะคะ การที่คุณมั่นใจเนี่ยว่าคุณเป็นอย่างเนี้ย คุณเนี่ย ก็จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา นั่นมันหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ และมองเห็นสิ่งที่ดีงามในตัวคุณ แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่คุณไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณคิดว่าคุณไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น คุณไม่คู่ควรกับสิ่งนี้ คุณเป็นคนที่ต่ำต้อยด้อยค่านะคะ คุณคิดแบบนั้น คุณรู้สึกแบบนั้น และเมื่อนั้นคุณก็จะเจอคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาดูถูกคุณ เขากดศักยภาพคุณลงไปนะคะ ดังนั้นเราจงเห็นคุณค่าในตัวเราว่าเราเนี่ยสวยพอ เราเก่งพอ เรายอดเยี่ยมพอ เราหล่อพอนะคะ ข้อ 3 ก็คือง่ายๆอีกเหมือนกัน รักตัวเอง การที่ทุกคนเนี่ยหันกลับมารักตัวเองนะคะ คุณนุชบอกในทุกๆคลิปหลายๆคลิปเนี่ยก็จะมีการรักตัวเองใช่ไหมคะ การรักตัวเองเนี่ยบางคนก็บอกว่ารักตัวเองเนี่ยทำยังไงเหรอ รักตัวเองก็หมายถึงว่าคุณทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คุณเนี่ยมีความสุขถึงแม้ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่ หลายๆหลายรอบตัวคุณ สถานการณ์ที่คิดลบ ผู้คนคิดลบ มีคนกล่าวร้ายคุณต่างๆนานา แต่คุณสามารถที่จะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยมีความสุขได้ เมื่อคุณมีความสุข คุณเห็นอะไรคุณก็มีความสุข คุณไปเจออะไรคุณก็มีความสุข และเมื่อนั้นแหละพลังงานแห่งความสุขนะคะ จะดึงดูดคนที่ใช่ คนที่มีความสุขเหมือนกันกับคุณ เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็เป็นคู่แท้ของคุณเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณทำได้ 3 ข้อนี้แล้วนะคะ คุณจะสามารถ ตัดคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่คู่ควรออกจากชีวิตคุณได้ และคุณจะสามารถดึงดูดคนที่ใช่ คนที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตคุณได้ ลองเอา 3 วิธีง่ายๆเนี่ยไปใช้ดูนะคะ